จะให้พวกนี้เดี๋ยววันนี้ตีใหญ่ไล่รอดเก็บนะ ผม เก้า เจิมหมดแล้วอากงเจิมหมดแล้วไข่สิงเยี่ยไปเจิม เฮงเฮงตัวยกชัย มีหลายแผ่นอากง เฮงเฮง อันนี้น้ำหน่อยน้ำหน่อย
ครับผม
ทับยิ่งทับยิ่งอันนี้อากง เฮงเฮงหมดแล้ว ยิ่ง เอ้าเด็กเด็กเขาจะนอนแล้วเดี๋ยวให้ตรงนั้นเขาก่อนแล้วเขาจะมาจุดธูปมาคนที่ห้า
หนูจะจบท้ายเอง
โอ้ย โอ้ยเกือบหมดอากง
อะไร อะ
อันนี้ของ เดี๋ยวอันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ เอาโอ้มาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ของที่นี่อากง อากงห้อยอั่งเปาไต่เสี่ยวหุบเจ้าไปอั่งเปา ยกให้อากงเดียวคือว่า แตะเอีย
เอีย
เอียมันอย่างนี้อากง
แตะเอีย
อากมลเนี่ยของอีเซียด้าเนี่ยไอ้เองยีจับผัวหยิบตัวป้อยแล้วโหนางในเทียมมุงเจ็กเป้าโง่จับผัวเพราะว่าอาทิตย์เจ็กแตะนึงอากง
พ่อ
แสดงว่าที่อากงก็นี่อากง เดี๋ยวเกิดลืม
ไทย คน
คน
จีน
ไทยคนจีนว่าถึงหน้าคนจีน
เรียกแม่มาแล้ว
มือ ยกมือ
ใครคนจีนยกมือว่าแน่นอน
แม่ไปไหน
ถาม
ถาม
หน่อย
หน่อย ว่า
ว่าไม่ใช่
อั่งเปา
เปา
กับ
แตะเอีย
แตะเอีย
ต่างกัน หรือ เหมือนกัน
เอาตอบเร็วตอบเร็ว
ยังไง
อั่งเปากับแตะเอียอั่งเปาก็คือนางเขียดจี้ต่อต่อยปอยเขียอั่งเปาเนี่ยโหอีจอหัวฮี่แตะเอียก็คือนั่งจอคังขวยเจ็กเจ็กนี้เนี่ยอยู่กังของแกะแตะ
อัง
อังแปลว่าแดง
คือ
สีแดง
เปา
ก็แปลว่าซอง
ซอง
ซองแดง อั่งเปาซองแดง
แตะ
แตะ
แตะคืออะไรครับ
แตะก็คือให้อ่ะโหอ่ะแตะ
แตะมือ
แตะมือแตะแตะ
แตะ
แตะ
เอีย
เอีย แตะเอีย เอาของให้แตะ แตะเอีย
ผูก เอว
แตะเอียอ๋อเอียเลยเอียเอียจะผูก
ผ้า
ผูกเอวแตะเอีย
เงิน
สมัย
สมัยก่อน
อ๋อผูกที่เอวให้เงินมันจะเป็นพวงก็ผูกที่เอวไม่มีกระเป๋า
ดังนั้น ถ้า เช่น นี้ อย่า เรียก
เรียก
แตะเอีย
แต่ เอียอันนี้แค่อั่งเปา
เอาเป็นอ่าง
อั่งเปา อันนี้อั่งเปาเขาอย่างนี้เราไม่เรียกแตะเอียแตะเอียนี่คือ
ผูกเอว
ผูกเอว50 แตะเอียอันนี้เนี่ยเอาอย่างนี้อากงนี่ก็คือไอโหต่อยป้อยซองใน20
ครับ
บาทแล้วอากมลบอกว่าไอโหนางไอเทียมบุญ50โมงโมงเดียว ก็โหอากง ให้หนังเอานี้ไปมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอากง
ครับ
จับ
อ่ะยกออก
ยกออก
เรา
เอา
จะได้
ไว้
ไว้
ทำ
ทำบุญ
บุญ
ช่วง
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 พระ
พระเก่ง
พระเก่ง ทำให้ทำบุญช่วงพระเก่ง
เอาไว้ให้คนทำบุญช่วงพระเก่ง
อ๋อคนทำบุญ
ครับ
50 บาทแล้วก็เอาอันนี้กลับไปอย่างเงี้ยก็
ครับ
เอาตรงนี้ แล้วช่วงทั่วๆไป เอาให้เขาได้เปล่าก็
เด็กแล้วเหรอ ก็ไม่
รูปใคร
ลูกข่าย
รูปใคร
น้อง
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 ลูกน้อง
ลูกน้อง
ใช่
ใคร
ลูกน้องใคร
ลูกน้องเสีย นี่ของเมงฮงครับ
สละ
ครับผม
ไม่เชื่อเนี่ย